หมด พี่น้องเลยมันจะเสียดายแห้งใส่บน เต็มเลยจ้ะ ก็สิย่างว่าบางคนเพิ่นก็บ่ฮู้จักกินนะจ๊ะเนี่ย แต่อย่าว่ากินเป็นจ้ะ เอาไปหมกในย่างแซ่บเลยพี่น้อง ขาก็สิเหนียวเนี่ย โอ้ยมึงแต่ละดอก ว้า ให้ให้ โอ้ยเฮ็ดจังได๋ แบกขอนนี่ โอ้ย สมซื้อว่าเห็ดซางพี่น้อง อื้อหือ แบกขอนอยู่ ตาเอาพ่อใส่พี่น้องค่ะ หมูเดียวโพดโพอะไร จะได้ใส่ถุงยางเอา นกยุงถึกน้ำ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็กลับมาพอกันคือเก่าเนาะจ้าเมื่อนี้ กับช่องวาสนาพาลุย หาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ก็ห้างไปแน่แล้วล่ะจ้าเห็ดก็ได้ มาลุ่นน้ำกันเบิ่งเนาะจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิโศกสิมานเห็ดอีหยังแน่เนาะจ้าพี่น้อง ไปเลยจ้าทาง
สวัสดีครับ มาเนี่ยพี่น้องสีแจ่มเจียวเลยเด้อป่ะ
พอเบาเขียด โอ้ เป็นเห็ดละโงกแดง เป็นตุ่ม เป็นไข่นะจ๊ะแต่เขาก็เก็บมาแน่แล้วก็ บานทั้งเถา น้ำกันไปยาวๆเนี่ยแหละจ้ะพี่น้องเนี่ย เลาะมาเสาะหาซอยกันมื้อนี้ก็ ใกล้สิเที่ยงแล้วล่ะจ้ะหมอกก็เริ่มเบิดแล้วล่ะเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เขาก็ขึ้นมาสวยเติบ กับพิกัดเก้าไม้เก้าล่ะจ้ะอุทยานแห่งชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมินี่แหละนะจ๊ะเขาบังเหยคือเก้าล่ะพี่น้อง
ก็เพียงว่าบ้านบ้านเนี่ยออกเลย เห็ดกอพี่น้อง เอ้า
ดอกแม่งๆเลย
ถือ ถือเหยียบซ้ำ
นั่นมา นั่นก็คือเหยียบเพื่อนแต่
นี่ก็ถือเหยียบพี่น้อง ยังมันขึ้นบ่เห็นเถอะแล้ว
โอ้ เสียดาย ยัง
เห็ดตะไคร้พี่น้องเพีย สองพ่นเธอเลยอยู่
ปาดโถ
มีทั้งตัวน้อยมีทั้งตัวใหญ่
โอ้ ตัวน้อยเอาบ่เนี่ย
แต่หางบดก เอาดูทำเลยเนาะ
มันใจไว้ก็ได้ ลองมือก็ได้ตัวสองอัน
แม่นอยู่เบาสองอันนะ ปกไว้นี่นะ
ยังอีก
ละโงกเห็ดละโงกเหลืองอันหนึ่ง
ปาดจุ่มบักงามเลยพี่น้อง จุ่มบักแน่เลยจ้ะนะ จัดการ
จัดการตัว
โอ้ จุ่มงามๆเลย คักขนาดเลย เมื่อนั้นตีได้แต่จุ่มถ้าจุ่มไว้คือสิเฒ่าจ้ะ
เอารถนั่นเนาะ
เอาแต่แล้ว
เอาเอาเอา
ยันมาทันแต่
นี่ ประเดี๋ยวมันมูกัน
ออกฝูงเห็ดละโงกดำอีกแล้วเลยจ้ะพี่น้อง ออกคักออกหลายคักอีหลีโอ้อย่าเหยียบเลยอีพ่อ
ใช่ไหม โอ้
มันกำลังพอกับมีเลย
โอ้โหเก็บมาเหยียบทั้งพี่
แล้ว ดอกตุ้มๆดอกบานเขาสิบ่เอาเนี่ย เอาแต่ตุ่มเลย
เปียกตุกนึงพี่น้อง
เนี่ย โอ้รู้รถโอ้บ่เห็น กินได้ก็ได้พี่น้องอันเป็นขาโกนนะจ๊ะเนี่ยบ่ขาตัน อย่าไปกินแบบขาตันเด้อ
บ่ถึง
คนละอย่างกันเด้อ ใส่ให้เพิ่นเบิ่งกันเนี่ย นี่จ้ะนะเห็นบ่พี่น้อง ขาเป็นหูโกน กองงามดอกนึง เห็ดทานสองดอก
แดง
ดอกงาม
ขาขดได้ขึ้นจากไหนเนาะเพิ่นน่ะ
ๆดอกนึง
อีกดอกนึงพี่น้อง
เออผลขาเนี่ยโทษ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 
ขาเลี้ยงไว้ห้อยเลย จะได้ดอกเนาะ
เทระดอก เห็นบ่ โอ้
โอ้สี
สวยมาก แดงอีกแล้ว
เห็ดโกพี่น้อง
คนละแดง อืม
อืมขาอย่างกัดเพิ่นบุ่นน่ะ เอาไปสนุกเอา
ของสันโมพาด คือละ
นี่ก็ขึ้นยังไงเนาะวะ บิดแรงๆติดขี้ดินพร้อม
อืม
งาม อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกนี้
ใหญ่ๆกันออกพี่น้อง มันมันเนี่ยเป็นกลุ่มอยู่
โอ้ ดูกัน
หน้าตาว่านเฮ็ดหวงขมิ้น
โอ้ได้ได้ได้
ดอกงามเลย เป็นดอกนึงอ่ะ
ย้ายไปเนาะ
ใหญ่ๆไปยังบ่เป็นกลุ่ม
ไก่ไก่ยังดี <laughs> ดีกว่าบ่พอ
ไป ดอกนี้ยังงามพี่น้อง นี่
โอ้โหขืนจนล่มเลย
ทีละดอก
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้
เอาทีละดอกก็เก็บไปโอ
ย เบิ่ง เบิ่งขา
้
อย่างงี้ดิ
ลงเถอะมึงดู
เฮ็ดผงผงขาไล่ละพี่น้อง นะ
โอ้ย งามเถอะ
ท้องมันดำงามนะ
ตุ่มๆเลยอืม เออ อืมมันอมน้ำน้ำฝนมันตกคักฝน แม่น
อมน้ำป่ะก็ดีเลยล่ะ
แม่นมันดีมันอมน้ำซื่อ น้ำ
แข็งด้วย เออ ยังตองยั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 งแม่นแล้วที่
แดงมาเลย
อ๋อแม่นทำบอก มันเฮ็ดละงกวะกินได้บ่ได้น่ะ
กินได้ โอ้ผู้เดียวโคดุ
ต่างงามเลย งามหายแท้
สุดยอดเลยเนาะ นี่อีกตัวน้อยตัวน้อยอุ้ยตัวน้อยแล้วก็ได้
กันมาออกไม่กับบ้านดุกเนาะ ให้ยังกัดเพิ่น
ตายเอิ่มหมอกแล้วเนาะ
อีกตัวหนึงพี่น้อง ขาเพิ่น
เอ้ยบ่เห็นเลยพี่น้องดอกเห็นดอกเดียว คนแล้วเห็นดอกคนแล้ว โอ้ย เอาคือเก่าเนาะเถอะ
เอารถบ่
เอาตัวไปใส่กัน ขายาวมันกินบ่แซ่บดอกกินแซ่บแต่ขาสั้นนี่ล่ะ
นี่ เนี่ยปฏิกันขึ้นมาอีกใจ
อ๋อ
ตัวน้อย
ตัวค่อยกัน
ตัวนี้
ตัวหน่อยเห็นบ่ติดมีดเลย ตัวหน่อยก็ไร ตัวค่อยกัน
กำลังสิออกค่ะ
จ้ะกำลังออก
มีมีมูนี่ใครอยู่เนี่ยไง
โอ้คือเขาละห้อยเพิ่นเอาแล้วนะ ห้อยเขาปาดไปเห็นมั้ย
อีกบ่เนี่ย
จวด ปิดไว้
อืมโอ้ทุก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทุกสิออกมาอยู่หรอก มีมูเนี่ยดก
ได้สั่นตัวน่ะ
มีมูดก อืมนี่อันเดียวติ
โคโล
งามๆนี่ ปวดบ่
เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถึงช่วงท้ายของเราแล้วจ้ะมื้อนี้ ผลงานที่ได้ที่มันเนาะจ้ะพี่น้อง ตานี่ก็เต็มจ้ะตานี่ก็
ไปเครื่องนึงกับพี่น้อง
แต่ว่าหากเป็นเห็ดคัดเนาะจ้ะเป็นเห็ดละโงกเห็ดเพิง กระตานี่จ้ะเห็ดงามๆ
เผงแดงเผงเหลืองเผงขาวนกยุง
จะเห็ดนกยุงก็คือจังสิออกใหม่นี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็เห็ดเพิงแดงก็ ออกยังบ่หลายดอกจ้ะก็ห่างๆไปเนาะ เห็ดละโงกก็มีไข่แน่
จูบเน่บานเน่ <laughs> จักอะไรพี่น้อง
ซ่องสีไหว้ให้จังไดเห็ดละโงกแล้วจ้ะพี่น้อง สีไหว้ให้สิออกใหม่ก็ยังก็ ทะรุ่นกันต่อไปเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งว่าเห็ดอีหยังสิออกพี่น้องหลังจากฝนก็ตกชุกคักช่วงนี้
ขึ้นกระโตกว่าสันพี่น้อง ยางแห้งในน้ำเต็มมาเลย
ฝนตกแห้งคักจ้ะฮัตตามีนี่แหละพี่น้อง จ้ะ
อันนี้
เบิ่งแล้วก็โอ้เห็ดสร้าง
เห็ดสร้างพี่น้องจักสองโลอยู่ดอกเนี่ย หน่อบักน้อย
มาเอาไปหมกเด้อจ้ะหมกแซ่บขนาด สิหมกสิผัดก็ได้พี่น้องสิหนึ่งจิ้มแจ่วก็ได้นะจ้ะ
แม่น
สิซุปก็ยิ่งแซ่บจ้ะ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนเด้อจ้ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จ้ะพี่น้อง จะได้พอในคลิปใหม่ต่อไปนะจ้ะ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าทั้งใหม่ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์จังค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้าสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ